เอาล่ะมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Blue Lock นั่นเองนะครับผมนะก็ใน map ของ Blue Lock เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีอัปเดตย่อยมาก่อนที่จะอัปเดตหลักในอาทิตย์หน้านะครับผมตอนนี้สังเกตได้เลยว่าตอนนี้มี pro server มาแล้วนะครับผมนะ ก็คือมันจะเป็นเลเวล15นะครับผมแต่ในอนาคตอ่ะอาจจะเป็นเลเวล30 หรือ 45 อะไรพวกนี้อยู่ที่การโหวตนะครับเหมือนตอนนี้มันกำลังโหวตกันอยู่นะว่า pro server ตอนนี้คือจะให้มันเป็นเลเวลเท่าไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้คือเลเวล15นะครับผมนะประมาณนี้สำหรับ pro server ร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ต่อไปก็จะมีในเรื่องของส่วนของ Go Effect นะครับผม ราคาเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห299 Robux จัดเลยนะไป let's go เพิ่งมาใหม่นะผม299 Robux เนี่ย Go Effect มันจะเป็นแบบประมาณนี้นะมันชื่อว่า Grid นะ เดี๋ยวเราลองไปดูตอนใช้จริงว่าเป็นยังไงต่อไปนะผมก็จะเป็นในส่วนของ emote นะผมตอนนี้ก็มีอุ้ย emote 2อันเลยว่ะก็มีจะเป็น Duo Emote นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Grid Cosmetic นะครับผมก็คือไอ้ grid เนี่ย มองง่ายๆว่ามันจะเป็นคล้ายๆออร่าในตัวเรานะครับผมเนี่ยมันก็เท่อยู่นะถามว่ากูซื้อไหมเหรอโอ้โห399ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> การ์ดก็แพงไอ้กิจนี่ก็แพงถ้าใครแบบว่าอยากสะสมเซตนี้ก็จัดเลยนะผมสำหรับออร่าที่ตัวแล้วก็พวก ป้ายการ์ดเรานะครับผมเอาแค่โกพอว่ะไอ้พวกนี้มันเฉยๆมากเลย แต่กูว่าจัดมาเลย ไป let's go ถือว่าจัดมาแค่2อันนี้พอแล้วกันเชิงว่าหลักไหมมันก็เป็นอัปเดตย่อยที่เกี่ยวกับ AI นะผมที่มันโหดขึ้นนะ เราสามารถไปดูได้ที่เกมเลยมาเดี๋ยวลงมาดูอ่ะปกติอ่ะเราดอกข้ามหัว AI อ่ะปกติมันจะดอดได้ป่ะอันนี้เหมือนดอดไม่ได้แล้วป่ะฮึบ ปะ นี่ไงมันโดดแล้วไงเฮ้ย เอาดีเมื่อกี้ดอกข้ามไม่ได้เหรอแล้วถ้าเรายิงแบบธรรมดาว่ะ ยิงธรรมดาแบบอย่างนี้สมมตินะฮึบ อ๋อก็ยังเข้าอยู่ถ้ายิงแบบธรรมดานี่ยังเข้าอยู่เนี่ยแบบหาช่องว่างยิงอ่ะมันต้องลองเรื่อง skill ว่าหมดมี skill ยิงป่ะวะยังเล่นตัวอะไรอยู่
ผมมีลิน
เฮ้ยเอาดิลองใช้ลินยิงดิปกติลินยิงแล้วแม่งเข้าเลยนะ
ผมเล่นเลนอยู่
ฮึบเฮ้ย
อุ้ย
ปกติไม่จะอยู่แค่ไอ้รัศมีไม่เกินขอบสี่เหลี่ยมปะไอ้สี่เหลี่ยมข้างในอ่ะแต่นี่มันออกมารับบอลเหรอเอ็งมีซาเอะใช่ปะเฮ้ยลองดูดิซาเอะกับ combo คู่กันมันจะได้ปะวะ
ตายเอะ มี
พี่ลองเล่นชิโดดูดิ
ว่าแต่ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนมันเข้าแล้วนะ
หรอ
ดูเมื่อกี้
ไหนลอง ulti ยันดีลอง ulti ยันดีน้องมันจะเข้าปะวะ
เอออันนี้มันล็อกเลยอะตอนแรก
ulti อ่ะปกติ AI จะโง่รับไม่ได้นะ ulti อ่ะ มึงยิงตรงปะวะ เฮ้ย โอ้ยมันรับได้ว่ะ ปกติระยะไกลแม่งจะไม่รับอะเนี่ยทุก skill เลยที่เป็น ulti ปกติมันจะไม่รับนะเฮ้ยแต่นี่รับว่ะมาเดี๋ยวเราลองมาดู skill แบบยิงของชิโดด้วยการใช้ skill V นะปกติแม่งยิงเข้าเลยนะเว้ยแบบ skill V อ่ะมาเดี๋ยวผมลองใช้ก่อนนะฮึบ มันก็ยังเข้าอยู่นะ
อ้าว
ถ้าพูดอ่ะ มันก็ยังเข้าอยู่อ่ะ หรือว่าอาจจะแบบถ้ามันตรงๆมันอาจจะรับได้อย่างนี้หรือเปล่าวะเหมือนอารมณ์ว่าถ้าหาช่องยิงตัวบอทได้ยังไงมันก็ได้วะแต่ถ้ามันแบบว่า ตรงตัวเลยอ่ะมันก็ยากนะดูดิเฮ้ยมันรับลินได้วะปกติแม่งรับไม่ได้นะเว้ย
นี่มา ปอดจะรับไม่ได้
เนี่ยใช่
เอาไม่ได้
ไงก็ 100% เว้ย การที่จะแก้ไอ้บอทอย่างนี้ก็คือ 100% แล้วก็คือว่ามันต้องหาช่องว่างในการยิงคือยิงตรงตัวไม่ได้แล้ว เราไปเล่น pro server ดีกว่าไปก็รู้แล้วว่ามันประมาณนั้นแหละมันน่าจะหมดแล้วปะ emote ก็ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ emote มันก็เฉยๆว่า มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ pro server กันดีกว่านะผมเนาะ pro server ก็คือจะคัดคนที่เลเวลประมาณที่ผมเคยบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูดีกว่าไป let's go
มันจะส่งให้ลินมันจะส่งให้ลิน
ลินอะไรลินอะไรเฮ้ยกูคือผู้รักษาประตูที่หนึ่งที่สุดในโลกมึงรู้หรือเปล่านี่
นี่อะไรดิ
กูต้องเล่นก็แบบ2-0นะน้องนี่ซื้อหรือยังเสื้อไดโนปาร์กอะ
เพื่อนจะดูฟ้าด้วย
เสื้อไดโนปาร์กอะขนมแสนอร่อยนะ
เล่นลินด้วย
แล้วอีโก้หนังไงแล้วไม่อีโก้หนังไงตัวเดิมเลยนี่หว่าไอ้ไมแม็กแลบอะแล้วทำอะไรอะกูรับอะชิวๆนี่เหรอครับความแรงของลินอะได้แค่นี้เหรอเฮ้ยโอ้โหกูยิงโชว์กูมา ไป แต่มีคนเล่นชิโดนะแม่งปฏิกิริยาเคมีนี่น่าจะเข้ามาแล้วจริงฮึบหลบไปหนึ่งที แล้วเล่นชิโดโอ้โหแล้วไงโอ้ ลุงนี้เป็นปฏิกิริยาทางเคมีส่งให้ตัวนั้นน่าจะดีว่ะเพราะเราเล่นซาเอกไงเชี่ยแล้วเชี่ยเราซื้อเต้าเจี้ยว
เดี๋ยวมันส่งอย่างไกลอ่ะ
ชิวๆน้อง2-1กูชิวมาดิวะ คือกูหนึบอะมาดิกูก็หนึบอะทำไมอะ
ลินมันลินเนี่ยอันนี้ลิน ง่าย
ชิว นี่กูรับให้มึงดูมึงรับไปหรือเปล่าอะไอแหลม ทำอะไรอะ
กูออกกูออก
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงเฮ้ย ดอกแล้วแม่งไอ้มาเฮ้ยแต่มันมาจากคนนี้แม่งโอ้โห
ได้อยู่
มึงยังจะไวอีกเหรอวะ มึงนี่มันงานมาจริงๆเลยประตูคนเนี้ย แม่งออกแล้วก็เข้าออกแล้วก็เข้าโคตรไวเลยว่ะน่าจะมี
เดี๋ยวไปเลย
cooldown หน่อยสัก15 วิอะไรอย่างเงี้ยไม่ส่งมันไม่ส่งมันอีโก้หนานี่มันอีโก้หนา
เอาไง
อันนี้บอกว่ากูขอบอลเก็บไปเล่นที่บ้านก่อนนะแบบว่าบอลไม่มีที่บ้านขอเก็บไปเลี้ยงก่อนเลย
ไงโก ง
อุ้ยมันรอ ulti หรือเปล่าเลี้ยงเยอะอย่างงี้รอ ulti หรือเปล่า เฮ้ย
ในครูด้วย
สวยสวยโดนกูก๊อปโอ้เชี่ยแล้วอุ้ยมันจะก๊อปใครวะ
ไอ้หยา เอาเหี้ยด้วย
แย่แล้วอย่าเอาเฮ้ยแต่มันก๊อปลินก็ไม่มีปัญหาเราให้มันก๊อปเพอร์ลินอะ จะให้มันก๊อปไซเ
ชิโดมีลินอ่ะ
มีโชว์ไงพี่อย่าลืม
ออ โอ้ยมันก๊อปชิโดเฮียแล้ว แต่ถ้าเป็นบอทจริงๆบอทมันรับได้นะถ้าจริงเนี่ยถ้าเป็นบอทบอทรับได้แต่กูน่าจะรับได้ป่ะวะเพราะมันคือบอทกูรับโชว์ไอ้น้อง
ง่ายอยู่
บิ๊ก
เหี้ยเป็นโดเมนเลย
แบงอะไร <laughs> ขอโทษนะอามาไน กูยืนรับชิวๆเลยว่ะไม่ต้องเดินเลยอะแทบไม่กระดิก ส่งไปเอ้าอุ้ยได้อยู่สวย สวยน้องเอาคืนไปเอาคืนไปมันอุตส่าห์ก๊อป
ตัว
มึงก๊อปใครอะมึงก๊อปใครเลโอมันจะก๊อปใครมันไม่ก๊อปแล้วมันหมดแล้ว
มาเด็
skill มันอะ เฮ้ยขอบคุณบอลครับบอลอะอุ้ยอยากได้ปะ
น้องผมส่งไม่ได้เรื่องไงไม่ทีมเวิร์กไงพวกเนี้ย
สกูไอ้น้องไปเพื่อนไปเลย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 โจโชว์ไป1-1 กับประตู
ศึกษาเลย
PVP เปิดเลยเล่นเบสบอลมาโชว์ไป 1-1อะ
ทีม นี่ทีมเวิร์ก
1-1เบสบอลเตียงพังนี
ทีมเวิร์กเขาเล่นอย่างนี้นี่ไง่
เตียงมันพังไงน้อง
นะ
เอาแล้วรอบนี้จะรอบที่4หรือเปล่าลูกที่4มา
นี่ไง
ไปเกียร์เคบีโอ้
อืม
ไอ้เหี้ยจบแล้วนี่เป็นเสื้อเดโดปาร์คเสื้อดีไอ้น้องเฮ้ยมาแล้ววะประตูอีกที่อีโก้ที่สุดอีโก้หนาด้วยไม่ส่งอยากยิงเหรอมาเดี๋ยอยากยิงอะไรอุ้ยมันก๊อปใครวะ ไม่ได้ก๊อปวะ
มึงส่งให้ไอคูเลยนะ
อุ้ยโอเคเสร็จ
มึงส่งให้ไอคูเลยนะ
<laughs> ไอ้ครูกองหลังที่เป็นประการที่โหดที่สุดไอ้น้องโจไป อุ้ยเอาวะส่งให้จังหวะนี้ชิโดกูบอกว่าเซเดโดปาร์คกูส่งต่อ แล้วไงแล้วก็ยิง
ต่ออีก
เกือบเข้าแล้วเอาขึ้นนิ่งมายังไงปิดฉากเลยไหม
ยายนั่นไง
อุ้ยขอ
ว่าแล้ว
โอ้ระยะนี้อุ้ยโอ้โหมึงจะรับได้อีก ถ้าได้บอลกูขอน้องขอปิดสวยๆขอปิดสวยๆ ขอปิดสวยๆ ขอปิดสวยๆ กูขอปิดสวยๆกูขอปิดสวยๆ
一発勝負。
เอางั้นก็อย่าเข้าใกล้ดิของแบบนี้อะ
รู้เลย
รถด่ามันหมดเวลาแล้ว
お前は俺を
<laughs> หมดเวลาแล้วไม่เป็นไรแต่ขอรอบด่าหน่อยละกัน
超えられない。
นั่นแหละได้กูได้ใช้ปิดท้ายอะนาง
เอาด่าไปแล้ว